สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT สิบสี่ นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชี หัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดเพลิงในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลยะหาจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการกระทำของกลุ่มนายกอเซ็งเจมะ ความคืบหน้าเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเพลิงในเขตเทศบาลตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาจำนวน สาม จุดเมื่อช่วงค่ำวานนี้ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรยะหาเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มของนายกอเซ็งเจมะซึ่งเคยก่อเหตุปล้นรถตู้ในพื้นที่ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา แล้วนำไปก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่อำเภอเบตงเมื่อหลายเดือนก่อน โดยนายกอเซ็งจะเคลื่อนไหวก่อเหตุในพื้นที่อำเภอยะหา และอำเภอกาบัง โดยมีนายฮูบาดีละรอมลีเป็นผู้สั่งการ และเชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้ กลุ่มคนร้ายได้นำแนวร่วมรุ่นใหม่ออกปฏิบัติการด้วยทางนี้เพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่ กรณีวิสามัญนายซาอุดีสตาปอ แกนนำกลุ่ม อาร์ เค เค เสียชีวิตในพื้นที่อำเภอกาบังก่อนหน้านี้ รวมทั้งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายสามฝ่าย ได้สนธิกำลังปิดล้อมตรวจค้นกดดันจำกัดพื้นที่การเคลื่อนไหวของกลุ่มคนร้าย จนสามารถควบคุมกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่ได้หลายคน ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลสั่งห้ามข้าราชการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์หลังจากพบที่พักชั่วคราวและหลุมฝังศพชาวโรฮิงญาจำนวนมากที่จังหวัดสงขลา นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวว่า จังหวัดสตูลถือเป็นเส้นทางผ่านของชาวโรฮิงญาเพื่อไปยังประเทศที่สามหรือพื้นที่อื่นๆ โดยส่วนใหญ่จะแวะพักเรือเพื่อขอเติมน้ำมัน แต่หากเจ้าหน้าที่พบเห็นก็ทำการจับกุมเพื่อส่งกลับหรือผลักดันออกนอกประเทศ สำหรับพื้นที่ที่เคยมีการจับกุมโรฮิงญาโดยเฉพาะในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและรื้อแคมป์ที่พักชั่วคราว แต่ไม่พบว่ามีการฝังศพแต่อย่างใด พร้อมกันนี้ได้สั่งห้ามข้าราชการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ และให้ทุกหน่วยงานร่วมกันปราบปรามอย่างเด็ดขาด ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถไฟฟ้าใต้ดินชนกันที่เม็กซิโก มีผู้บาดเจ็บหลายรายค่ะ รถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งบรรทุกผู้โดยสารมาทั้งสองขบวนชนกันในกรุงเม็กซิโกซิตี้เมื่อวานนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สิบสอง คน โดยอุบัติเหตุเกิดขึ้นใกล้กับสถานีโอเชเนีย ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับท่าอากาศยานนานาชาติ ขณะรถไฟขบวนหนึ่งกำลังจอดอยู่ที่สถานี และอีกขบวนได้พุ่งมาชน แรงปะทะทำให้รถไฟตกราง มีรายงานว่าผู้บาดเจ็บ สาม คนอาการสาหัสต้องนำส่งโรงพยาบาลด้านทางการกำลังสอบสวนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ กรุงเม็กซิโกซิตี้มีบริการรถไฟฟ้าใต้ดิน สิบสอง สาย โดยรถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงเม็กซิโกซิตี้ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ราว ยี่สิบ ล้านคน เป็นระบบขนส่งมวลชนระบบหนึ่งที่ชาวเมืองนิยมใช้บริการมากที่สุดในการเดินทางสัญจรค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวต้นชั่วโมง เอ็น บี ที ได้ใหม่ในเวลา สิบห้านาฬิกา สวัสดีค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวโดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลบัญชีเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ